มาสักจริงๆนะแต่พอเรานึกเสร็จนะไปฝันเห็นผู้ชายคนหนึ่งนะคะ
ผู้ชายลักษณะแบบไหนคะ
ผู้ชาย อายุสักประมาณ60 ถึง 65 ปีนะคะก็เข้าไปในฝันว่าให้
โอ้ ชายแก่
ใช่ค่ะ
แต่งตัวแบบไหนคะ
บอก ก็นุ่งขาวห่มขาวค่ะ
โอ้นุ่งขาวห่มขาวอู้พูดแล้วขนลุกเนาะแกเข้าไปพูดว่ายังไง
ใช่ ก็ไปพูดว่าหนูอะไปสักยันต์นะลูกชีวิตจะได้ดีขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ
โอ้ คือไปสักยันต์นะลูกชีวิตจะได้ดีขึ้น
ใช่ ค่ะแล้วก็ฝันแบบนี้สองรอบ
สองครั้งอุ้ยพูดแล้วขนลุกไม่หยุดเลยนะ
ใช่ค่ะ
มีขนลุกจริงๆนะอาจารย์เนี่ยขนลุกเลยแบบตั้งเลยนี่
ค่ะ <laughs>
คือสองครั้งเลยไม่ใช่ครั้งเดียวไปตามเราอย่างนี้สองครั้ง
ค่ะ ใช่ค่ะก็
แต่เราคิดไหมว่าจะไปสักยันต์ที่ไหน
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่าจะมาที่นี่แต่ก็สนใจที่นี่เป็นพิเศษนะคะ
คือติดตามที่นี่มานานแล้วก็ใจมันก็เล็งอยู่ที่นี่แต่ยังไม่มีโอกาส
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พอที่นี่เราฝันเห็นผู้ชายแก่นุ่งขาวห่มขาวเนี่ยมาหาเราถึงสองครั้งเนี่ย
ใช่ค่ะ
มาประมาณว่าให้เรามาสักยันต์นะลูกนะชีวิตจะได้ดีขึ้น
ให้มาสัก ใช่ ใช่ค่ะ
เหมือนประมาณพูดอย่างนี้สองครั้ง
ใช่ค่ะ
แล้ว ยังไงต่อคะเนี่ย
ก็ ภาวนาในใจเนาะในความคนไม่ค่อยมีตังค์ก็ประมาณขอให้หนูได้รับโชคอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูจะมาหนูก็ภาวนาในใจแบบนี้
ค่ะ
ก็งวดที่ผ่านมาก็ได้503
ตรงตรงสามตัวตรง
ตรงตรง สามตัวตรงค่ะ
คือตอนแรกยังไม่มีค่าครูน้องพูดง่ายๆค่าครูมันไม่มีอ่ะก็เลยเอ้าถ้าปู่อยากให้ลูกมาสักจริงก็ขอให้มีโชคมีลาภ
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะก็ภาวนาประมาณนี้
และงวดที่ผ่านมาถูกเลยสามตัวตรง
ถูกเลยค่ะ สามตัวตรงค่ะ
ต้องบอกว่าแปลกมากนะเพราะว่า
<laughs>
อาจารย์เนี่ยบอกให้จองคิว
ค่ะ
399ก็โอนจองมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ไม่กี่วันโอนมาอีกอาจารย์หนูโอนอีกนะ 1,500 ปกติเนี่ยคนเขาจะแบบ ไม่อยากจองคิวอ่ะกลัวกลัวกลัวนู่นกลัวนี่กลัวนั่นแต่ว่านี่โอนเข้ามาเลยเพราะว่าวันนั้นมีโชค
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วโอนเข้ามาไม่ต้องกลัวนะได้สักอาจารย์ถ้ามัดจำคิวจองคิวนี่ได้สักอาจารย์จริงแน่นอนแล้วยันนี้ก็เป็นยันที่สวยมากพุทธคุณแบบถือว่าได้ทุกดวงนะ